สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เจนจุรีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำมะนาวดองน้ำผึ้งค่ะ มะนาวจุรีก็ปอกเปลือกนะคะ นี่น้ำผึ้งนะคะ ก็เตรียมขวดโหลนะคะ ไว้4กระปุกนะคะ ทุกคน ฆ่าเชื้อเรียบให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่นะคะ กระปุกประมาณนี้ ก็จะหั่นมะนาว ชิ้นตามใจชอบของเรานะคะ บางหนานะคะ จุรีเอาเม็ดออกด้วยนะคะ ทุกคน เผื่อจะได้ไม่ขมนะคะ แกะออกแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็เอาใส่ลงไปในโหลของเราเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะทำหมดนี่เลยนะคะ มะนาวได้มาที่1กิโลนะคะ กับอีก2ขีดหน่อยๆนะคะ ลูกใหญ่แล้วก็สดดีมากเลยค่ะมะนาว หั่นชิ้นตามใจชอบนะคะ ทีนี้ก็อยากได้แบบความหนาบางนิดนึงนะคะ โอเค หั่นเสร็จใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้อยู่ที่4กระปุกเนาะ ที่เตรียมไว้พอดีเลยนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็จะเทน้ำผึ้งลงไปเลยค่ะ นะคะ น้ำผึ้งอันนี้คือนานมากแล้วนะคะ เก็บไว้ น้ำมะนาวดองน้ำผึ้งเนี่ยนะคะ มีสรรพคุณ เยอะแยะมากมายนะคะทุกคน แต่ว่าสุรีชอบเอามากินกับโซดาหรือว่า ชงกับน้ำร้อนนะคะ หรือจะเอามากินเล่นก็อร่อยเหมือนกันนะคะ คือสุรีไอค่ะ ช่วงนี้ก็ ยิ่งเราแบบไอนะคะ ก็ยิ่งแบบระแวงนะคะ ก็ต้อง ดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ ทุกคนในช่วงนี้นะคะ โรคภัยโรคร้ายก็เยอะนะคะ ก็เทลงไปให้เต็มนะคะ หรือต้องใช้เวลาเท 2-3 รอบนะคะ เพราะว่า น้ำผึ้งนะคะ จะต้อง ค่อยๆเทนะคะ มันมีเปลือกมะนาว มีมะนาวนะคะ เยอะนะคะ เราจะล้นเนาะ ไม่ใส่เต็มมากนะคะ แล้วก็ พยายามปิดฝานะคะ อย่าปิดแน่นนะคะ เพราะว่ามันเรา อะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าเป็นดองนะคะ เขาจะมีแก๊สนะ อาจจะทำให้ขวดระเบิดได้นะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยค่ะ กินเล่นก็ได้ ชงเป็นชาดื่มก็ได้นะคะ กินกับโซดา เย็นๆ หรือผสมกับน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ย คือได้หมดเลยนะคะทุกคนนี่ น่ากินมากเลย ตอนนี้ก็น้ำลายไหลนะคะ น้ำลายสอนะคะ สีสันก็แบบนี้เลยนะคะทุกคน โอเค บ๊ายบาย